พลังงานของแม่เสือสาว เพราะนี่คือไพ่ตัวแทนของราชินีพระจันทร์ ที่คุณมีความมีเสน่ห์ นะคะ มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้ามนะ หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วพอจับคู่กันกับหนึ่งไม้เท้า ไพ่ใบนี้แม่หมอชอบทำนายในคลิปความรัก เชิงประมาณว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็แซ่บ สาวแซ่บต้องยกให้ใบนี้ และพอจับคู่กันโอ้โห คุณเอ๋ยนี่คือพลังงานของแม่เสือสาวนะคะ แม่เสือสาวกำลังกำลังรอพ่อเสืออยู่นะ กำลังแบบโอ้โหอย่าให้คุณแปลงร่าง เป็นแม่เสือสาวนะฉันบอกเลย นะทำไมแม่หมอถึงพูดแบบนี้ก็คุณดูสิคุณจะมีอะไรนะเขาเรียกว่ามีลูกเล่น นะคะแล้วก็มีเสน่ห์เมตตาลูกเล่นยังไงก็เป็นคนเนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวโหเรียบร้อยเหมือนนักบวชเลยแต่พลังงานภายในจริงๆไม่ใช่นักบวชค่ะ มันคือการซ่อนความร้อนแรงความเซ็กซี่เอาไว้ในนั้น แบบไม่เปิดเผย ซึ่งคู่ของคุณจะต้องเรียนรู้จะต้องแบบศึกษาใจคอไปเรื่อยๆคุณจะไม่เปิดเผยตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกัน แล้วคุณเป็นคนที่สองบุคลิก นะบุคลิกแรกเป็นคนที่ดูเสน่ห์นะคะบทจะสวยก็สวยฉ่ำเลยบทจะมีเสน่ห์ก็คือแต่งตัวแบบโอ้เซ็กซี่ฉ่ำมาก แต่บทจะทำงานก็ทำงานแบบจริงๆจังๆแล้วก็งานยากงานที่มันคนอื่นทำไม่ค่อยได้แต่คุณทำได้ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะมีความเก่งในเรื่องของการทำงาน แล้วแซ่บมากค่ะ ถ้าไม่ดีไม่อร่อยจะไม่เอาเข้าปาก เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะรักใครชอบใครคุณน่าจะเช็คเป็นอย่างดีแล้วแหละเนาะคุณน่าจะเช็คเขามาเป็นอย่างดีแล้วเช็คประวัติเขานะคะว่า คนคนนี้ สามารถที่จะทำให้คุณหยุดอยู่ที่เขานะคะคนคนนี้จะต้องมีดีพอตัวคุณถึงจะหยุดอยู่ที่เขา เพราะงานความแซ่บความแบบมั่นใจตัวเองการเลี้ยงดูตัวเองได้เพราะว่าทำงานเก่งค่ะทำงานนี่คือ number one อันดับหนึ่งเลยหลายๆคนนะอาจจะเป็นหัวหน้างานนะคะคุมลูกน้องบริวาร เยอะมาก แล้วเขาก็ยังบอกว่าในไพ่ใบนี้เนาะ มีไพ่ของพลังงานเนาะคล้ายๆกับว่าคุณเป็นคนที่มีไฟในการใช้ชีวิตมีไฟในการทำงานแล้วเป็นคนที่จิตใจดีมีความเมตตาแต่มันแปลกมากอยู่นิ่งๆเฉยๆก็ดูแบบสวยทรงเสน่ห์นะคะดึงดูดเพศตรงข้ามทีนี้ไพ่บอกว่า คุณกำลังตามล่าพ่อเสืออยู่เฮ้ยเมื่อกี้เปิดเพลงนี้เธอต้องไปฟังนะคะและทีนี้ไพ่บอกว่า พ่อเสือคนนี้ที่คุณล็อกมงเอาไว้ เขาเป็นคนยังไงเหรอก็ดูตามไพ่เลยนะลูกดวง หัวหน้างานลูกน้องบริวารเยอะคนนี้ก็แซ่บพอๆกันกับคุณคนนี้เขาก็เก่งพอๆกันกับคุณค่ะ แล้วเขาคนนี้มีอะไรที่มันมันเป็นสไตล์ bossy มันเป็นคนที่ชอบออกคำสั่งเขาชอบออกคำสั่งเขาชอบการให้คุณอยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาเขาจะต้องเป็นฝ่ายแบบเดินช้างเท้าหน้าคุณจะต้องเดินตามหลังแต่เดินแบบแซ่บๆอ่ะ ไม่วิ่งไล่ล่าตามคุณซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันดึงดูดมากเลยแล้ว ถามว่าไพ่ใบนี้นอกจากเขาจะเป็นคนหน้าตาดีหน้าที่การงานค่อนข้างที่จะดีแล้วเนาะเพราะว่ามีลูกน้องบริวารเยอะแล้วก็ทำอะไรที่มัน รวดเร็วนะคะไม่ชอบทำอะไรช้าๆ แล้วเวลาเขาทำอะไรเขาจะจริงจังต่อสิ่งนั้นๆมากๆเป็นคนจริงจังหน้าดุนะคะแต่ว่ารูปหล่อ <laughs> แล้วพลังงานฝั่งคุณเนี่ยคือเขาเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะหกไม้เท้าเนี่ยเก่งเรื่องงานแล้วก็ไม่ใช่คนเจ้าชู้ ที่ไพ่บอกว่า นี่ฉันแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังงานความสวยความแซ่บนะคะเพื่อกำลังไล่ล่าหัวใจตัวเองก็คือพ่อเสือ คุณอาจจะมีพ่อเสือเป็นของตัวเองแล้วนะ แล้วพอคุณเนี่ยโปรยเสน่ห์ให้พ่อเสือคนนี้ <laughs> พ่อเสือเธอนี่อยากอยากจะบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะวันจันทร์วันอังคารเสน่ห์เมตตาเนี่ยนะวันศุกร์ได้ แล้วเขาคนนี้พลังงานของความร่ำรวยนะวันศุกร์ได้วันอาทิตย์ได้วันเสาร์ได้ นะคะวันอังคารได้ เธอฉันอยากจะบอกว่า หลังจากที่คุณยั่วอย่างหลังจากที่คุณแบบโอ้ย โปรยเสน่ห์ให้พ่อเสือ โปรยทานให้พ่อเสือเออ เขาคนนี้มีการสืบส่องมองดูคุณทุกช่องทางช้ำมากเลยนี่คือการมองนะมีมีผู้ชายคนหนึ่งกำลังแอบมองถ้วยนะ นะมองด้วยความแบบโอ้ยทำไมมันดูน่าจับซะเหลือเกิน <laughs> แล้วเขาบอกว่าตอนนี้คุณโซฮอตคุณร้อนแรงที่สุดในหลายๆคนที่เข้ามาหาเขาณปัจจุบันนี้ แสดงว่าเขาคนนี้จะต้องเป็นคนที่ฮอตมากในสังคมที่เขาอยู่นะทั้งเก่งทั้งฉลาดก็แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเป็นที่หมายปองของใครหลายคน แต่พลังงานของฝั่งคุณเนี่ยนอกจากจะเก่งแซ่บแล้ว ก็ไม่แพ้กันกับเขาเลยก็ก็คือเรื่องของความฮอต แต่ของคุณอะมันหนักนิดนึงนะเขาบอกว่าคุณหน้าตาดีมากนะคะของเขาก็หน้าตาดีนะแต่ว่าของคุณอะมันมีดาวจันทร์คือเสน่ห์น้ำเมตตาแล้วเป็นคนที่แบบซ่อนซ่อนความแซ่บเอาไว้ไม่ได้เปิดเผยเดี๋ยวมันเลยดูน่าค้นหา คนคนนี้พอเขาเห็นคุณทำอะไรแบบนี้เขาก็อยากสิเอออยากแซบเนี่ยไพ่เด็กขึ้นมา <laughs> อยากแซบจนมีเด็กไปเลยเออไพ่เดอะซันขึ้นมาเขาบอกเอ้ยคุณมันคือความสดใสเขาเห็นแล้วเขารู้สึกแบบดีดาเห็นแล้วมีความแบบโอ้โหกระชุ่มกระชวยชุ่มฉ่ำหัวใจ <laughs> แล้วไพ่ยังบอกอีกว่า เดี๋ยวเร็วนี้คนคนนี้อาจจะใช้ช่องทางอะไรบางอย่างนะ เพื่อจะเข้ามาติดต่อสื่อสาร แล้วก็แบบว่าตรงไปตรงมาแบบชัดเจนแบบเปิดเผยนะคะ เพราะนี่คือไพ่ตัวแทนของการมีชื่อเสียงความสำเร็จนะทำอะไรไม่ไม่ทำคลุมเครือแน่นอน มันคือแสงสว่าง เขาจะทำอะไรแล้วจะทำแบบชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นใครรู้สึกว่าตรงไหมนะ คนเกิดวันอาทิตย์นะ รู้สึกว่าตรงกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ คิดถึงเรื่องราวเหล่านี้อยู่ไหมเนาะ สามารถเล่าประสบการณ์ผ่านใต้คอมเมนต์กับแม่หมอเยอะๆ หรือว่าเราต้องการที่แบบให้กำลังใจแม่หมอก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆ หรือว่าแบบให้ค่าครูให้ค่าน้ำชากาแฟกับแม่หมอ เพื่อแม่หมอจะได้มีกำลังใจนะวีโอได้มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากร่วมกันสร้าง อยากให้กำลังใจแม่หมอก็สามารถให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยเนาะ แล้วเงินส่วนหนึ่งแม่หมอจะนำไปสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอเองค่ะ แม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รัก จะทำให้เราสมหวังในความรักโดยตรงทำให้เราได้เจอคู่แท้คู่บุพเพที่ไม่ใช่คู่เวรคู่กรรมนะคะ เสริมดวงเรื่องอำนาจวาสนาความสำเร็จ ลูกดวงเชื่อไหมว่ามีเพื่อนๆหลายคนโอนเงินรอบที่ผ่านมา แล้วปรากฏว่าเพื่อนๆหลายคนถูกหวยพร้อมกันหมดเลยค่ะ แล้วยังมีอีกหลายๆคนนะที่เขาขอพรแล้วเขาก็ได้ แล้วเขาก็ร้องไห้เลยลูกดวงเขากลับมารีวิวให้แม่หมออ่ะ คือองค์ปู่องค์ย่าศักดิ์สิทธิ์มากๆค่ะ เพราะฉะนั้นใครอยากร่วมกันสร้างก็สามารถร่วมกันสร้างได้เลย หรือว่าเราต้องการแบบเออจ้างแม่หมอไปรำถวายไปรำแก้บนในพิธีกรรมงานต่างๆ ก็สามารถติดต่อแม่หมอมาได้เลย และแม่หมอจะได้มีเงินนะคะมากขึ้น รีบไปสร้างปู่องค์ดำให้เสร็จตามสัจจวาจาสักทีหนึ่งนะคะ หรือว่าเราต้องการที่จะรับวอยเปอร์ติดต่อสอบถามเรื่องการค่าใช้จ่ายในการรำผ่านบ้านเขียวส่วนตัวกับแม่หมอได้เลยค่ะ